ອ່າ นี่เป็นเครื่องทดลองชุดไฟฟ้าพื้นฐานเนาะ อ่า อยู่ในนี้นี่ เครื่องที่ได้อยู่ในกล่องเนาะจะประกอบมีแผ่นบอร์ดตัวนี้เนาะ บอร์ดไฟฟ้าพื้นฐานนี้ แล้วก็จะมีสายไฟ นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องต้านเนาะ แต่ว่าเครื่องต้านนี้เพิ่นก็จะให้มาหลายลาย อยู่ในชุดนี้ ซึ่งอยู่ในเครื่องนี้นี่เนาะ หลักการและแม่นเพิ่นจะมีหม้อแปลงตัวนี้มาติดตัวมาเลยเนาะ ติดแผ่นบอร์ดมาเลย ซึ่งหม้อแปลงท่านเนาะมันจะปรับค่าได้ตั้งแต่ หก โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ หา ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะ ประมาณนั้น อ่า สำหรับหม้อแปลงตัวนี้นี่พวกอาจารย์ต้องได้กวดสอบเมื่อคืนเนาะว่าไฟที่ออกมาหั่นมันเป็นไฟ อ่า ตามเลขที่เพิ่นปรับให้นี่บ่เนาะ เพราะว่า อ่า สำหรับเครื่องนี้มันก็จะมีค่าอันนั้นหน่อยนึง คือสมมติเราไป หก โวลต์ เราแทกออกมาไฟก็จะออกประมาณ เจ็ด โวลต์ปลาย เก้า โวลต์นี่ก็จะออกประมาณ สิบ โวลต์ สิบเอ็ด โวลต์แถวนี้ สิบสอง โวลต์นี่ก็จะไปฮอด สิบห้า โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นี่ออกฮอด สามสิบสอง โวลต์ อันนี้มันก็ดังนั้นพวกอาจารย์เวลาพวกอาจารย์ใช้นะพยายามปรับค่าให้มันน้อย <coughs> หก หรือเก้านี่ก็พอแล้วเนาะสำหรับแผ่นวงจรนี้ ไฟที่ออกมาแม่นเพิ่นจะเอาไฟเข้า อินพุต นี่เนาะ คือไฟบ้านไฟเฮือนเฮานี่เลยเนาะ สองร้อยสาม โวลต์ แล้วเปลี่ยนจาก อ่า สองร้อยสาม โวลต์จะเป็น สิบสอง โวลต์ เป็นกระแสไฟ ดี ซี ดังนั้นวงจรบัดนี้ วงจรจะมีอยู่สามวงจรใหญ่เนาะ อยู่นี่เนาะ เพิ่นจะบอกเป็นสามวงจรใหญ่ อันที่หนึ่งแม่นวงจรต่อเหรียญเนาะ อันที่สองแม่นวงจรต่อขนาน อันที่สามแม่นวงจรต่อแบบผสมเนาะ จะแบ่งเป็นสามส่วนเนาะ อยู่นี่ ในสามส่วนนี้บัดนี้ ในสามส่วนนี้เนี่ย เพิ่นให้เอาคมต้านที่เพิ่นเอาให้นี่เนาะ หันน็อตนี้ขึ้น เห็นบ่ อยู่แต่ละว่างมันจะบอกเนาะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม เนาะ อันนี้แม่นให้ต่อความต้านใส่เนาะ ต่อความต้านใส่ ซึ่งวิธีต่อแล้วแม่นหันขึ้นแล้วก็แง่มีหูอยู่ในฮะเนาะ เราจะแง่ใส่หูโอเค หันขึ้นแล้วก็จะเอาความต้านแง่ใส่หูนี้ แล้วก็หันลง ต่อจากนั้นแม่นจะต่อบ่อไฟเข้าเนาะ อ่ะ คือวงจรที่หนึ่งนี่เนาะ วงจรต่อเหรียญ เราก็จะต่อใส่ เอาบวกใส่บวก ลบใส่ลบเนาะ